สวัสดีครับ วันนี้วันพุธที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนนะครับ เรามาวางแผนเทรดทองคำกัน มาดูที่ time frame สี่ ชั่วโมง เมื่อวานเขาน่าจะมีการ sideway นะครับ เพราะว่ามันเป็นแท่งเทียนที่มีเขียวแดงสลับกันนะครับ ยังไม่ยอมไปพ้นจากจุด B point ของรูปแบบ Harmonic ที่เราคุยกันไว้นะครับ วันนี้ถ้าเขาย่อลงมาเดี๋ยวมันจะมีแนวรับใน time frame หนึ่ง ชั่วโมงอ่ะจริงๆใน สี่ ชั่วโมงก็เห็นนะ เขาไม่ควรจะหลุดแนวรับนี้นะครับ ถ้าหลุดแนวรับนี้มันมีโอกาสที่จะไม่เกิดรูปแบบ Harmonic หรือว่ามีโอกาสที่จะลงไปข้างล่างได้นะ ก็คือแนว Hidden Base ตรงนี้นะ ผมคิดว่าน่าจะตรงกับของอ่า time frame หนึ่ง ชั่วโมงนะ Hidden Base ตรงนี้อยู่ที่เท่าไหร่ครับ สี่ศูนย์แปดแปด ถึง สี่หนึ่งศูนย์ศูนย์ สี่ศูนย์แปดแปด ถึง สี่หนึ่งศูนย์ศูนย์ นะ อันนี้เป็น Hidden Base ของ Time Frame อ่า สี่ ชั่วโมง ถ้าสมมุติว่าเขาย่อลงมาเพื่อที่จะขึ้นต่อ เขาไม่ควรจะหลุด Demand Zone นี้ ถ้าหลุดมันมีโอกาสทะลุลงไปข้างล่างแล้วก็ไม่เกิดรูปแบบ Harmonic Pattern เลยนะครับ อ่ะ มันเพราะฉะนั้นถ้าย่อลงมาแนว Demand Zone นี้ควรจะรับอยู่ ถ้าใครจะ buy ก็ต้อง buy ด้วยความระมัดระวังนะครับ เพราะว่ามันก็มีโอกาสที่จะทะลุอยู่เช่นเดียวกันนะ เราต้องดูแรงที่เขาลงมาด้วยนะครับ อ่ะ โอเค นี่เป็นแนวรับของ Time Frame สี่ ชั่วโมงเนาะ ส่วนแนวต้าน ผมคิดว่าถ้าจะเป็นรูปแบบ Harmonic Pattern น่ะ มันก็จะอยู่ในโซน Supply Zone ตรงนี้แหละนะครับ เนี่ย Supply Zone สี่พันหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ถึง สี่พันสองร้อยสิบสี่ ไม่ควรเกินแนวนี้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวถ้ามันขึ้นต่อเราก็ไปวางแผน sell ใน Supply Zone นี้ไปดูที่ Time Frame หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยจะชัดเจนกว่านะครับ ดูที่ Time Frame หนึ่ง ชั่วโมง ก็ยังเป็นรูปรูปเดิมเนาะ เป็นรูปของ bearish Gartley นะครับ ก็คือมันมีโอกาสที่จะไปจบแถว พี อาร์ แซด นะครับ ที่ตรงกับ Supply Zone สี่หนึ่งแปดแปด ถึง สี่สองหนึ่งศูนย์ เป็นแนวเดียวกันกับ Time Frame สี่ ชั่วโมงนั่นแหละ แต่มันมีโซนที่มันซ้อนทับกันอยู่ตรงบริเวณนี้นะ เพื่อนๆลองไปดูพิจารณาดูนะ สี่หนึ่งแปดแปด ถึง สี่สองหนึ่งศูนย์ เนี่ย มันเป็นแนวที่ซ้อนทับกันอยู่ ถ้าจะเอาเส้นนี้จริงๆนะ เส้นสีน้ำเงินเนี่ยก็คือ สี่หนึ่งเก้าสอง นะ ไม่ใช่ สี่หนึ่งแปดแปด สี่หนึ่งเก้าสอง ถึง สี่สองหนึ่งศูนย์ นะครับ อันนี้คือโซนที่มันซ้อนทับกันอยู่ ทีนี้เรามาดูการสะสมตัวของราคาในปัจจุบันเนี่ย เมื่อวานนี้ มันย่อลงมาที่ fair value gap ใช่ไหมแล้วมันก็ rebound กลับขึ้นไปนะครับ ใครที่ buy ที่ fair value gap เนี่ยก็น่าจะได้กำไรไปบางส่วนนะครับ เพราะว่ามันก็ไม่ได้พุ่งแรงอะไรนะครับ ส่วนพอมันชนแนว supply zone สี่หนึ่งห้าแปด สี่หนึ่งแปดเจ็ด เนี่ยมันก็มีการย่อกลับลงมานะครับ ทีนี้ตรงนี้ดูเหมือนว่ามันเป็นการสะสมราคานะ อืม เป็นการสะสมราคาแต่ว่าเรายังไม่รู้ว่ามันจะพุ่งไปทางไหนในเช้านี้ ถ้าสมมุติว่ามันย่อลงมา อ่ะ ก็เป็นไปตามที่เราคุยกันเมื่อกี้นะว่า demand zone เนี่ย มันจะเป็น demand zone เดียวกันกับ time frame สี่ ชั่วโมงเลย เป็น hidden base ของ time frame สี่ ชั่วโมง สี่ศูนย์แปดแปด ถึง สี่หนึ่งศูนย์ศูนย์ ห้ามหลุดนะ ถ้าหลุดมันมีโอกาสลงไปต่อข้างล่างได้เลย แล้วก็ไม่เกิดรูปแบบไอตัว bearish Gartley อันนี้หรือว่า bat ที่เราคุยกันไว้นะครับ ถ้าใครจะ buy ที่โซนนี้ก็ขอให้ buy ด้วยความระมัดระวังต้องมี เอส แอล ด้วย เพราะว่ามันก็ยังมีโอกาสหลุดอยู่นะครับ เนื่องจากว่าจริงๆแล้วไอ้การสะสมตัวแบบนี้มันเหมือนเป็นการขึ้นนะ แล้วก็สะสมเหมือนเป็นรูปแบบ diamond อะถ้าผมดูอะเป็นรูปแบบ diamond นะครับ แล้วก็ขึ้นต่อไปหาตัวแนว supply zone ข้างบนนะ แต่ว่า diamond นี้ผมก็ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ ผมมองไม่ค่อยออกนะ ตรงนี้ใช่หรือเปล่า ตรงนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมมองไม่ค่อยออก ว่ามันจะเป็น diamond แต่รู้สึกว่ามันใช่เนาะ diamond มีสองแบบก็คือแบบ continuation ก็คือขึ้นไปข้างบนเลยกับแบบ reversal เนาะก็คือลงไปข้างล่าง เพราะฉะนั้นเราก็ต้องระวังเอาไว้ด้วยว่าตอนที่มันลงไปข้างล่างเนี่ย ไม่รู้ว่ามันลงไปแล้วจะลงไปเลยไหม หรือลงไปหา demand zone แล้วมันจะขึ้นต่อ อันนี้เราต้องไปพิจารณาอีกทีหนึ่งนะครับ อ่ะ โอเค แผนก็คือว่าถ้าลงมาแนว demand zone สี่ศูนย์แปดแปด สี่หนึ่งศูนย์ศูนย์ ให้ buy ได้ แต่ต้องระวังนะครับ ต้องระวัง เพราะว่ามันมีโอกาสทะลุ เราก็มี เอส แอล ส่วนถ้ามันขึ้นต่อนะเราทะลุแนว supply zone นี้ เดี๋ยวเราหาโอกาส sell ที่ไอโซนที่มันซ้อนทับกันอยู่นะครับโอเค วันนี้แผนของ time frame หนึ่งชั่วโมงประมาณนี้ ส่วนตรงนี้กลางทางต้องบอกว่ามันอยู่กลางทางไม่รู้จะเอายังไง เมื่อวานนี้ใครเทรด time frame ห้านาทีน่าจะเวียนหัวพอสมควรนะ เพราะมันสะบัดไปสะบัดมานะครับ ถ้าดูจากโครงสร้างราคาเนี่ยรู้สึกมันจะ CHoCH ไป CHoCH มาด้วยซ้ำไปนะครับ ดูที่ time frame สิบห้า นาที time frame สิบห้า นาทีนี้ก็เช่นเดียวกันเนาะ คือมันสะบัดไปสะบัดมา ตอนแรกก็ลงมาเหมือน change of character ใช่ไหมแต่ว่ามาชนแนว fair value gap แล้วมันก็ rebound กลับขึ้นไปนะครับ แล้วก็ย่อลงมาอีกทำ equal low ไว้ด้วย เออ ตรงนี้ก็ต้องระวังนะ เพราะว่ามันมีแนว equal low อยู่ ถ้าสมมติมันย่อลงมาเนี่ย ผมคิดว่ามันน่าจะมาใช้โซนที่ต่ำกว่า equal low ไม่ว่าจะเป็นการใช้โซน fair value gap ซ้ำ หรือการไปหา demand zone ข้างล่าง ไอ้ demand zone เนี่ยมันก็คล้ายๆกับ demand zone ของ time frame สี่ ชั่วโมงกับ หนึ่ง ชั่วโมงนะ สี่สิบ เมื่อกี้ของ time frame หนึ่ง ชั่วโมงกับ สี่ ชั่วโมงก็คือ สี่พันแปดสิบแปด ถึง สี่พันหนึ่งร้อย ใช่ป่ะ อันนี้ก็ใกล้เคียงกันนั่นแหละนะครับ เป็นโซนเดียวกัน ถ้ามาลงมามันก็มีโอกาสใช้ทั้ง สอง โซนก็คือ fair value gap ถ้าใช้ซ้ำนะ หรือไม่ก็ลงมาหาแนว demand zone ครับ rebound ขึ้นไป แต่ว่า rebound มากน้อยแค่ไหนเราไม่รู้นะครับ ถ้า rebound น้อยแล้วมันลงต่อเราต้องมี เอส แอล กันเอาไว้ด้วยเผื่อมันทะลุลงมาข้างล่าง แต่ว่าถ้าตอนนี้เขาขึ้นต่อขึ้นไปนะเราก็ต้องลุ้นให้มันผ่านแนว supply zone ที่มันชนแล้วย่อลงมานะไปหาแนวที่เราเล็งเอาไว้ที่จะ sell ส่วนตอนนี้ผมต้องบอกว่ามันอยู่กลางทาง ผมก็ไม่รู้ว่าจะให้ action อะไรตรงนี้นะ เราอาจจะต้องรอนะครับ ถ้าสมมติมันขึ้นไปข้างบน เราก็ไปรอ sell ส่วนถ้ามันลงมาข้างล่าง เราก็มารอ buy ตรงนี้นะครับของ time frame ห้า นาทีเนาะไอ้สิบห้า นาทีนะครับ เออแต่ว่าตรงนี้ indicator มันบอกอย่างหนึ่งคือว่ามัน oversold เนี่ย ตรงนี้มัน oversold มันค้างดีด มันมีโอกาสที่จะ rebound แต่ถ้า rebound แล้วไม่ผ่าน high ที่มัน overbought ไว้คือตรงเนี้ย มันก็มีโอกาสย่อลงมาอีกทีนะ เราก็ต้องดูด้วยว่าปัจจุบันเนี่ย ถ้าราคามันขึ้นไป overbought ไม่ผ่าน overbought ก่อนหน้า มันก็มีโอกาสย่อลงมาอีก มันก็จะเกิดการ sideway ในกรอบตรงนี้นะครับ อืม อ่ะทีนี้ไปดู ห้า นาทีสิ ห้า นาทีนี้น่าปวดหัวนะสำหรับคนเทรดโครงสร้างราคา ห้า นาทีเพราะอะไร เพราะว่าเมื่อวานเขาเกิด CHoCH ไป CHoCH มาไม่รู้กี่รอบเนี่ย ดูสิ เนี่ย CHoCH แล้ว CHoCH อีก แล้วก็มา CHoCH อีก CHoCH อีกนะครับ คือมัน sideway อ่ะ โอกาสที่เราจะเจอเหตุการณ์แบบนี้ใน time frame เล็กมีสูงนะครับ เราก็อาจจะต้องเทรดแบบ อืม ประมาณว่า ประมาณว่า ดูดูแนวรับแนวต้านอะ liquidity อะเออ ดูเรื่อง liquidity แล้วกัน สมมุติว่าเวลามัน CHoCH อะมันมักจะมีการเคลียร์ liquidity ฝั่งด้านบนก่อนใช่ไหมแล้วก็ไปแล้วก็ย้อนกลับมาเคลียร์ liquidity ฝั่งด้านล่าง เราอาจจะไปหาพวก แนวที่มันสามารถที่จะ buy หลัง liquidity หรือว่า sell หลัง liquidity ได้อะไรประมาณนี้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดการ sideway มันมักจะเป็นแบบนี้ แล้วมันก็ทิ้ง equal low ไว้ด้วย ถ้ามันลงมา มันก็มีโอกาสที่จะใช้ fair value gap ซ้ำ สอง หรือ order flow order flow นี่ที่เดียวกันกับ time frame demand zone ของ time frame หนึ่ง ชั่วโมงกับ สี่ ชั่วโมงเลย สี่ศูนย์แปดแปด ถึง สี่หนึ่งศูนย์ศูนย์ เห็นไหมว่าตัวเลขมันสอดคล้องกัน ถ้ามันลงมามันควรจะเอาอยู่นะครับ แต่ถ้ามันเอาไม่อยู่เนี่ย มันเป็นแนวรับแข็งแรงนะ ถ้ามันเอาไม่อยู่แสดงว่ามันอยากจะลงนะ เพราะฉะนั้นถ้ามันลงมาหา order flow ก็ buy แต่ว่าต้องมี เอส แอล ถ้ามันเอาไม่อยู่ มันมีโอกาสลงแน่นอนนะครับ แต่ถ้ามันเอาอยู่ก็อาจจะขึ้นไปหาแนวที่เรากำลังเล็งอยู่สำหรับพวกรูปแบบ harmonic pattern นะครับตอนนี้มันกลางทางอยู่ เรายังไม่ทำอะไรเนาะ เรารอ รอดีกว่า รอให้มันย่อ หรือว่ารอให้มันพุ่งขึ้นไปแล้วเราค่อยไป sell ข้างบนนะครับ อ่ะ โอเค แผนก็ประมาณนี้ เดี๋ยวดูว่าวันนี้มันจะเบรกไอ้กรอบนี้ออกไปไหมทางใดทางหนึ่ง แล้วเราค่อย action ละกันนะครับ ตอนนี้มันสะสมราคาอยู่มันเล่นยากนะครับ โอเค วันนี้คงประมาณนี้นะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปวางแผนเทรดวันพรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับ